สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ โดยศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว วันนี้ผมนายฤทธิเดชมิ่งเชื้อ นักวิชาการอบรมและฝึกวิชาชีพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนการจัดดอกไม้ทรงกลมกันนะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ ก็จะเป็นดอกไม้หลักนะครับนะดอกไม้รอง ดอกไม้แซม แล้วก็ใบไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีโอเอซิสเข้ามาเป็นตัวช่วยปักนะครับ วันนี้เราจะมาจัดดอกไม้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ แต่วิธีการจัดดอกไม้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ทั้งได้ดอกไม้สดและดอกไม้ประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการจัดได้เลยครับ เราเอาภาชนะของเรานะครับ คว่ำลงที่โอเอซิสนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ขนาดของ โอเอซิสที่เราจะต้องตัดนะครับ แล้วเราก็ตัดที่ริมขอบของ รอยแก้วที่เรากดไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ตัดเฉือนลงมานะครับ อันนี้ก็จะได้ ขนาดเท่ากับปากแก้วตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเฉือนที่มุมลงมานะครับ แบบนี้นะครับทั้ง4มุม เพื่อที่จะเอาใส่ลงไปในแก้วได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ใส่ลงไปในแก้วนะครับ เราก็จะเหลือ พื้นที่โอซิสข้างบนเนี่ยนะครับประมาณสัก1นิ้วหรือถึง1นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการจัดดอกไม้ให้เป็นทรงได้นะครับบางคนเนี่ยกดไปจนโอซิสเสมอกับขอบปากเนี่ยมันก็จะไม่สามารถจัดเป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ เมื่อเราได้ ใส่โอซิสแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเฉือนที่มุมของโอซิสนะทั้ง4มุมออกเช่นเดียวกันแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการปักดอกไม้นะครับ เมื่อเราได้ โอซิสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะแบ่ง มุมเป็น4มุมกากบาทแบบนี้นะครับ นะเพื่อที่จะง่ายต่อการจัดดอกไม้นะครับนะขีดเป็นรอยไว้นะครับ เวลาเราปักดอกไม้นะครับ กิ่งแรกเราก็ปักตรงกลางกากบาทตรงนี้นะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นการ กำหนดความสูงของทรงดอกไม้นะครับ การปัก ก้านดอกไม้ลงไปในโอเอซิสนะครับ ปักให้ลึกพอประมาณไม่ปักลึกเกินไป แล้วก็ก้านไม่ยาวเกินไป เราต้องตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าเกิดปักลึกเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เวลาเราจัดดอกไม้ในดอกอื่นๆ เวลาเสียบไปเนี่ยครับก็จะทำให้กิ่งของดอกไม้เนี่ยมันไปขัดกันด้านในโอเอซิสทำให้ปักไม่ลงได้นะครับ เมื่อเราได้ดอกแรกตรงนี้แล้วนะครับ ในกากบาทส่วนที่เหลือทั้ง4ส่วนนะครับ เราก็จะเสียบดอกไม้ลงไปในแนวเดียวกันกับที่เราขีด เป็นรอยไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แบบนี้นะครับทั้ง4ด้าน ครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับทั้ง4ด้านนี้ต้องเท่ากันนะครับ แล้วความสูงของดอกไม้นะก็จะสูงแล้วก็ต่ำลงให้เป็นทรงกลมแบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะเสียบดอกรองนะครับดอกรองก็คือดอกที่มีขนาดเล็กกว่าดอกหลักที่เราเสียบไปนะครับอยู่ในพื้นที่ช่องว่างที่เหลืออยู่นะครับ โดยไม่ให้ดอกไม้ดอกรองเนี่ยสูงเกินขึ้นมามากนะครับให้มันอยู่ในทรงนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้ง4ฝั่งนะครับ เสียบอยู่ในช่องว่างนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเสียบดอกแซมนะครับหรือดอกฝอยๆเล็กๆแบบนี้นะครับอยู่ในช่องว่างของดอกไม้ที่มันยังเหลืออยู่อีกตรงนี้นะครับแล้วก็แต่งเติมเข้าไปเรื่อยๆและก็ไม่ให้ดอกไม้นั้นเกิน ความสูงของดอกไม้ไม่เกิน ดอกหลักที่เราเสียบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตรงไหนว่างเราก็เสียบไปส่วนด้านล่างนะครับเวลาเราเสียบเนี่ยเสียบให้ต่ำลงกว่าดอกหลักนะครับก็จะทำให้มันเป็นทรงกลมแบบนี้นะครับไม่เสียบเลยมานะครับ ทีนี้เราก็แซมไปในช่องว่างให้เต็มนะครับ และเทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการใช้สีแบบโมโนโทนนะครับคือใช้สีเดียวคือสีชมพูนะครับเหลือบสีอ่อนแก่ลงไปนะครับก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นดู มีเอกลักษณ์แล้วก็ ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ดอกแซมไปจนครบแล้วนะครับนะเวลาเราใส่ก็คือไม่ให้เกินดอกหลักนะครับให้มันอยู่ในทรงนั้นนะครับต่อไปเราก็จะใส่ใบไม้นะครับในช่องว่างที่ยังเห็นอยู่นะครับแล้วก็เสียบใบไม้แซมลงไปนะครับนะ ซึ่งใบไม้นั้นนะเราก็เวลาเราแซมเนี่ยนะครับก็แซมไม่ให้เกินดอกหลักของเราเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ให้มันสูงขึ้นมา นะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะได้การจัดดอกไม้ทรงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube 36 Channel ที่นี่เรียนออนไลน์ หรือกดรับสมัครเรียนที่เพจศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ